นะครับ นำโดยครูบานชบายรำ อดีตทีมชาติไทยครับ กีฬามวยสากลสมัครเล่นกีฬามวยไทยสมัครเล่นนะครับ เมื่อทบทวนนะครับแม่บทแม่ไม้มวยไทยแล้วก็เข้าคู่ดูว่าจะใช้ได้จริงนะครับเพื่อความไม่ได้เปรียบเสียเปรียบคุณครูเลยเลือกครับคู่ชกที่สมน้ำสมเนื้อกัน กับไอ้เจ้านะครับ นี่ครับดูดูไอ้ตัวเล็กไม่เกี่ยวกับพลังไม่เกี่ยวกับเพราะว่ามวยอันตรายทุกจุด คุณครูไม่ได้สวมกระจับด้วยวันนี้ระวังนิดนึง ตัวเล็กสู้สู้ เกิดประคับชานโฟข้างหน้าไว้โอ้ดูมัน นี่เป็นพิษสงของ กีฬาประเภทครับมวย นะครับนี่นะครับ ได้มาติดบังวางแข้งติดบังดึงมาสอยดาว หลังจากสอยดาวครับเป็นชิงช้าสวรรค์โอ้ไม่ใช่ ค่อยๆค่อยๆจดจดต้องต้องมายิงขวามาติดแข้งแทงมาโอ้โหครับยันครูครับคะแนนลดไปหนึ่งคะแนน วางแข้งขวามาทีวางแข้งขวาขึ้นอ้าวไอ้บวกเจอบวกครับ โอ้ครูถึงกันเนี่ยแหละครับมีความสุขในการโชว์ในการเล่นยิ้มไปด้วยวางนี่ครับตัดหน้าขาโอ้ครูเสียจังหวะครับคะแนนลดไปสองคะแนน ไม่เป็นไรสอบเสร็จแล้วจะปิดเทอมแล้วโอ้โหดูฝั่งโน้นนะครับ ดีมา มาวางแข้งขวามาไม่ติดแข้งบังเดินซ้ายเข้ามาเกิดประกับชานโมปาปางโอดป้าเอ้ย ลูกใครหลานใครโกนเจ้าระนากินไปแล้วบัดนี่ ปืนตั้งอย่างนี้แทงเข้าขวา เออ คุณครูบอกว่าดูครับดูจังหวะครับสิทธิ์มีครูแพ้โอ้โหศอกกลับลูกนี้ครับ ศอกถ้าศอกไม่กลับเราจะนอนที่นู่นอันนี้ศอกกลับครับ เออโปรโมทโอ้โหมอนยันหลักอันนี้ครับเด็กยันครู โอ้ยครับนี่ หนุมานแทงกฤษนะครับลงไป คารวะนะครับในบทบาทการแสดงเป็นศิลปะแม่ไม้มวยไทยผู้ที่จะมีโอกาสถูกหวยรวยรางวัลลอตเตอรี่ใหญ่ปรบมือดังๆ เออเนี่ยมีโอกาสเรารางวัลทมเนอะครับ